แล้วพี่แปดสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่บางคล้านนะครับนะ
มันไม่ได้อยู่ที่เดียวหรอก
บางคล้าเงินแสนนะครับ ตกช่อนเปคูกระพงเนาะ เดี๋ยวก็รู้ว่าวันนี้เราจะได้ที่เท่าไหร่นะวันนี้ขาเจ็บด้วยเดินไม่ได้ ก็ต้องเน้นอาศัยอยู่ใกล้ๆซุ้มกรรมการนะครับ เพราะว่าเขาวัดสองฝั่งนะครับ ซ้ายและขวา แล้วก็ตกได้แค่สองฝั่งเหมือนกันนะครับ ซ้ายขวา นี่ซ้ายอย่างนี้นะครับ ขวาด้านหลังนะเบียร์นู่นเลย
ไม่ไหวจริง
รีวิวรองเท้าหน่อยครับผม รุ่นสวัสดีครับสวัสดีครับ รุ่น limited สวัสดีครับผม รุ่น limited ใช่ไหมโอ้โห ไม่ไหวนะบอกเลยวันนี้
ไม่ไหว
เละตุ้มเป๊ะมากครับผม
รถโอ้โหดีแล้วผ้าใบมาลอง
รถเข็น สภาพ
เหี้ยล้อใหญ่
ดูนะ แต่ละคนดูล้อนี่ นี่ขนาดล้อใหญ่นะนี่ยังไม่รอดนี่
รถดิฟนะ
โอ้โหนี่
ล้อล็อกนะครับ
นี่ขนาดไม่ใช่แบบชิงหลิวนะ ยังขนกันขนาดนี้เลย ถ้าชิงหลิวนี่จะแบบบันเทิงขนาดไหน ดูรถน้ำใหม่ ไม่รอดนะ ไม่มีใครรอดนะครับทริปนี้บอกเลยนะ แล้วดูเท้านี่เท้าระเบียนี่ โอ้โห
เป็นตึกเลยอะ
เออ เพิ่มน้ำหนักตัว
น้ำหนักเลย
อื้อหือ
ไม่ค่อยดีอยู่แต่เพิ่มน้ำหนักเข้าอีก
นั่นน่ะดิโอ้โห จะบ้าตาย
สองหนึ่งเริ่มการแข่งขันได้เลยนะครับ ก็ขอให้นักกีฬานะครับ ทุกท่านนะครับ โชคดีกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ช่วงเช้านี้มาลุ้นกันก่อนนะครับสำหรับปลากระพงนะครับสิบตัวแรกนะครับ ตัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็เปคูนะครับห้าโลขึ้นไปนะครับ ตัวละ ห้าร้อย บาทอีก สิบ รางวัลนะครับ ปลาบันทึกได้ทั้งสองฝั่งนะครับ
ไม่อยากโดนสวายเลย
แล้วมันอยู่แถวนี้นั่นเลย
นั่นน่ะสิ นี่ไงอะไรวะ ย้ำย้ำ มา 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 มาลูกมา มา มาลูกมา มาลูกมา อะไรวะ อะไรวะ ไม่ขึ้นน้ำเลย ช่อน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  มาลูกมา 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 เฮดบักครับผม หัวแบกเฮดบักครับผม ขอบคุณครับ หัวแบกเฮดบักทุกคนไซส์สวยมาก เดี๋ยวเดินก็ลำบาก
ที่ตัว
แต่เราจะไม่ได้ยินไงว่า
มิดคอครับผมเฮดบัก
ไม่เลย
มิดคอ
อย่านะครึ่งบน
ครับผม
เปอร์มีไหม
ไม่มีไม่มีอะไรมาเลยจ้ะ
ไม่มี
ดูนะทุกคนโอ้โหมิดคอเป็นไงดูดิ เฮดบัก ไซส์โคตรตึงอะไซส์นี้
โอเค
ขอบคุณครับนี่นะ เฮดบักครับผมไซส์สวยๆเลยจ้าลืมส่งบัตรบรรลัย
บัตรก่อนพี่
อ่ะ
พร้อมมาบอกนะครับ
นี่ครับ
ฝั่ง เอ มารอชั่งหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวขอฝั่ง เอ ก่อนครับมารอชั่งหนึ่งตัว
ดูที่จอนะครับนะดูที่จอนะครับนะ ปล่อยผ้าก่อนนะ โอเคครับ หนึ่งจุดสาม ครับ
ได้ไหม
สามไม่มีครับสามไม่มีต้องเป็นสองห้าแปดพี่
สองห้าแปดว้าย
ใช่ เดี๋ยว
เดี๋ยวใส่นี่ใส่นี่ลูกพี่
ยังไม่ล็อกที่พี่เดี๋ยวล็อกที่ก่อน
อ่ะใส่นี่ ก็อย่างนี้ได้ปลารวมไหม
ได้ปลารวมครับ
อ๋อแต่ว่าไม่เข้าช่อง
ไม่เข้าช่อง
โอเค อ่ะแต้มแรกเราเป็นปลารวมนะครับ
สามศูนย์
เอาเลยครับ
สักครู่นะ ขอบคุณครับ
โอเคครับผม
ไปกันต่อ
อ่าปลาช่อนรอชั่งหนึ่งตัวนะครับ ดูน้ำหนักที่จอเลยนะครับเราเล่นสองห้าแปดนะครับ
ใกล้ๆนี่คือไม่ไม่กัดเลยครับ
กัดกัดแต่ว่ามันกัดไม่ไม่เต็มครับใกล้ๆนี่ไงอะไรวะ ปีดเลยโอ้โหเหี้ยหลุด โอ้โห ขึ้นมาอีกหน่อย
อันนี้ไปไหนแล้ว
ขึ้นแล้วนะครับปลาช่อนนะครับตัวนี้
เฮ้ยเหี้ยหลุด แม่งไม่ได้วัดเลย
เอาปลาช่อนมาอีกหนึ่งตัวปลานะครับ ฝั่ง เอ นะครับเดินมาจากช่วงหัวบ่อนะครับ
นี่ละ ย้ำไปทีหนึ่งสิ ไม่ต้อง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  ขึ้นเลย
โอ้โห ขึ้นอีกตัว โอ้ปลาช่อนด้องด้วย
หัวแบกเฮดบักครับผม
ด้วยดูตรงแล้วนะ
หัวแบกเฮดบักนะทุกคน
ตัวแรกนี่
ได้เลยครับ ลงมาได้เลย
แล้วพี่ทำอะไรเห็นนะ
รอช่างอยู่สองตัวปลา
ได้เลยนะพี่นะมาเข้ามา
นี่นะ
นี่เลยหัวจิ๊กเฮดบัก
หัวแบกเฮดปักครับผม
กดได้เลย มีที่กดไหม
ไม่มีจ้ะ
แบกพี่ครับ
เอาบัตรอยู่นี่นะครับ
ได้วางไว้เลยครับ ไปนะ
เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้เปล่าหรือเปล่านะครับ
วางไว้ก่อน
ขึ้นช่างครับผม
ดูที่จอนะครับ ปล่อยนะครับนะ หนึ่งจุดศูนย์ครับ
ได้ปลารวมตัวที่สามครับ
เออให้มาเบียดเขาเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่
ได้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 
กดให้ก็ได้แป๊บนึง
ได้ครับได้ครับ หัวแบกเฮดบักนะครับ กินปลายางสะบัดหายไปเลย หัวสิบกรัมนะนี่ เธอ สวยงาม
นี่ครับ
หมายเลขหนึ่งศูนย์แปดรอน้ำหนักนะครับ เข้าเป็นปลารวมตัวที่สอง
กดได้ไหม
ทำอะไร
ครับสวัสดีครับ
ทำอะไรกันไม่รู้
มีนะครับมาด้วยนะครับวันนี้ทริปนี้นะครับ ขออนุญาตถ่ายเลยนะครับ
เขาส่งบัตรแล้วใช่ไหม
ได้ปลาพอดีเลยส่งบัตรแล้วครับ
พี่กดเลยก็ได้นะครับ
ขึ้นชั่งนะครับหนึ่งศูนย์แปดเจ้าของปลาดูที่ตาชั่ง
ดูที่จอครับ มีเสี่ยวครับตัวนี้ เอาปลานิ่งนะครับกรรมการปล่อยมือครับผม
สี่ ห้าห้าโอ้ยห้าเว้ย
ศูนย์จุดห้า
เอ
ครับผม
อ
ศูนย์จุดห้า นะครับ ตัวนี้ครึ่งโลนะครับเป็นที่หนึ่งในช่วงนี้ด้วยนะครับ
แต่ได้ตอนนี้ไม่ไม่มีผลครับตอนนี้ไม่มีผลนะ เพราะว่าต้องรอนะครับ ศูนย์จุดห้า
ทำอะไรกันเหรอไม่ตกปลากัน
ตัวนี้ไม่มีผลครับวางเลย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 
เอาพี่ปลา วางไว้นี่นะครับนะ ครับส่งบัตรเลยพี่
มาดู เดี๋ยวดูปลานาทับนะครับ ว่าจะเท่าไหร่นะ
รอช่างหนึ่งตัวปลาครับ
เพราะผม อ๋อ ยังไม่จดใช่ไหม
ก็มีเห็นว่ามันตก
สิบเอ็ดจุดสองเก้าเรียบร้อยครับ
สองห้าหรือแปดติดช่อง
ตัวนี้ของพี่ทับ
ตัวนี้ของโปทับมัสตาร์ดหมายเลขหนึ่งสองห้ารอน้ำหนักขึ้นชั่ง
ดูที่จอนะครับนะ
รอชมรอชมรอชม
กรรมการปล่อยมือนะครับ
เตะเราไหม
ศูนย์จุดแปด ครับผม
โอ้โหโดนเตะเห็นเห็นเลย
โอ้โหเตะกลาง เป็นหนึ่ง กลาง
โดนเตะเห็นเห็นเลยโอ้โห
เตะ ยังไม่ออกไปไหนเลย
ว้าปลาเลยยังไม่ทันไปไหนเลย
บานเลยอ่ะ
เดินเลยเดินเลย
โดนตัวไงนะเบียร์
เออ ตกไปแล้ว หลังนะ
ดีเลย ดีเลยครับ หลังนะ
นั่งแค่รถก่อน
งานยาวอันนี้งานยาว
เมื่อเช้านี่เก้าโลกว่าครับ เมื่อเช้าเก้าโลสี่เนี่ยว่าใหญ่แล้วนะ
โอ้โห
โอ้โหตัวนี้นี่ต้องมีสักสิบห้าสิบสี่นี่คิดว่านะความรู้สึกนะฮะ
ใหญ่มาก
อ่ายกยกดีกว่าครับยกดีกว่าโอ้โห กล้ามขึ้นเลย
นี่เลยพี่มาข้างในเลย มาข้างในเลยครับมาข้างในเลย
ทราบครับ
ตั้งในท้ายสวิงเลยได้ไหมอ่ะ
โอ้โหใครจะมาดูนะนี่
ยังหนาเลยอ่ะ
เฉพาะท่อนหางท่อนเดียวเนี่ยต้มยำกันได้ครอบครัวหนึ่งเลยนะครับท่อนหางท่อนเดียว
สิบสองเว้ย
โอ้โหใหญ่จัดเลยนะ
อุ้ยขอบปากด้วย
สิบสองสิบสอง
เดี๋ยวจะชั่งแล้วก็เดี๋ยวจะประกาศนักกีฬาทราบนะครับน้ำหนักเท่าไหร่นะตัวนี้นะครับเดี๋ยวขอบัตรด้วยนะเดี๋ยวมาลงแค่รับตังค์หนึ่งพันบาทเท่านั้นนะครับ
โคตรใหญ่
สิบจุดสอง
ติดขอบ
ฮะ
ปลารวมปลาไซส์
เรียบร้อย
ให้เจ็บใจเข้าไปอีก
ไม่มีนะครับไม่มี
สิบจุดสอง สิบสองเอา
สิบสอง
เขา
อ๋อเขาว่ากันสิบสอง
สิบสอง
กรรมการดูว่านะประมาณสัก
อุ้ยถึงอยู่ ปากมันแข็งแล้ววะ
สิบ
โอ้ยขอบปากไหม
สิบสองใกล้เคียงอะผมว่า
มันติดขอบปากไม่ขึ้นไม่ไม่หลุด
สิบเอ็ดแล้วกันสิบเอ็ดแล้วกันตอนนี้ลงมา
ใกล้เคียง
ง่ายๆหรอก
สิบเอ็ดแล้ว
ใกล้เคียงใกล้เคียง
ผมมองว่าสิบสอง
สิบเอ็ดแล้วสิบเอ็ดแล้วสิบเอ็ดแล้วตอนนี้สิบเอ็ดแล้ว
โอ้ทักบอกใกล้เคียง
ผมดูจากหางอะผมมองว่าสิบสอง
หนาตึ๊บเอา
อื้อหือ
ความเห็นไม่ตรงกันนะครับเอ้ยโอ้โห
กรรมการ
เฮ้ย
นั่นนั่นนั่นพาไปนู่นแล้ว
ปลาคนตักใจหายเลย
เอา
ไม่โคตรจิก
ขึ้นช่างนะผมช่าง
เจ็บโอ้โห จับจับไอ้
ระวัง
ล็อก
นี่ให้หน่อย
ระวังระวัง
มือขวาครับ
ดิจับจับจับให้ผมหน่อยจับตะกร้าให้ผมหน่อย
ระวังตะกร้าระวังตะกร้า
เอาแล้ว
อ่ะปล่อยเดี๋ยวนะอ่ะปล่อยนะครับนะ
สิบ
เป็นไงสิบเอ็ดจุดเจ็ดครับผมสิบเอ็ดก็
โอ้โหไทย
สิบเอ็ด
ถูกไปสิบสองก็ถูก
สิบสองเป็นไงล่ะ
สิบเอ็ดจุดเจ็ดเลยนะครับสิบเอ็ดจุดเจ็ดโอ้โห
นี่
อย่างดี
มองกันสิบเอ็ดจุดสอง
ชมหน้าคนตกนะครับ
แล้วที่เจ็ดจุดแปดนี่
กันถูกต้องนะครับ
อ่ะเดี๋ยวพี่เคลียร์สวิงก่อน
สองไง
คุ้มแล้วคุ้มแล้ว
อือหือ
ตัวนี้
พักกินข้าวกลางวันกันนะครับผม นี่มีอะไรเนี่ย
อ่าต้อง
พริกแกง
อ่านักกีฬานะครับอ่ารบกวนนะฮะอย่ากางร่มนะฮะริมขอบบ่อนะครับเอาไว้ด้านหลังได้นะครับด้านหลังได้นะครับ
พริกแกง ไข่ดาว
หนึ่งนาทีเอาแล้วครับนับเป็นวิแล้วนะครับช่วงนี้ติดที่หนึ่งอยู่ มองรอบบ่อนะครับมีท่านใดอัดบ้างนะครับ ไม่ ไม่แน่นะครับบางทีปลาช่อนต๊อกนี่มันไม่แน่นะครับนาทีหนึ่งเนี่ย อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ สามสิบวิ เดี๋ยวผมนับถอยหลังนะครับ สิบ เก้าแปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์หมดเวลานะครับ สิบหกนาฬิกานะครับก็ต้องขอขอบคุณนักกีฬาทุกท่านทุกทีมเลยนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับ การแข่งขันตกปลานะครับ ของพี่ต้นนครนายก